สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Longperdpai Oracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้ออุปสรรคความรักที่เรามักจะเจอ มีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถแก้ไขหรือว่ามันจะดีขึ้นได้ไหม มีให้เลือกทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกกองที่ 1 ค่ะ ไพ่ใบนี้ มีคนเกิดวันพุธ มีคนเกิดวันพฤหัสได้ แล้วก็ช่วงนี้เปิดใจหรือเปล่า หรือถ้าไม่ได้เปิดใจเจอคนใหม่ๆ คุยกับคนใหม่ๆ ไพ่กำลังบอกให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เจออะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับเราก็ได้ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่ 1 หน่อยนะ 8 ถ้วย 7 ดาบ ขอเช็คพลังงานก่อน เหมือนไพ่จะตอบแหละ อัศวินถือไม้ Hierophant 7 เหรียญ ลัคนาราศีพฤษภเลข 7 เลข 8 ได้นะคะ แล้วก็เลข 10 ได้เหมือนกัน ธาตุ ทุกธาตุเลยนะวันนี้ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 ทำงานหนักมาก มีเรื่องให้ยุ่งวุ่นวายเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการงาน เรื่องที่จะต้องรับผิดชอบ เรื่องการเรียน หรือเรื่องอะไรก็ตาม เวลามีเรื่องเข้ามากองที่ 1 มักจะเป็นคนที่ยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็เก็บมาคิดมากกับทุกๆเรื่องหรือเปล่า เป็นคนที่ไม่ค่อยสู้สักเท่าไหร่ เจออะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ ความสัมพันธ์ที่อยู่ทางไกล อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ อะไรที่มันไม่เป็นไปตามที่ต้องการ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 แล้วรู้สึกว่าการถอยออกมา การเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่นะมันง่ายกว่าเสมอ การเลิกคือมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 เพราะรู้สึกว่าอยู่กันไปยื้อกันไปมันก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น กองที่ 1 เองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นทั้งคนที่เจ้าชู้และเป็นคนที่เจอคนเจ้าชู้เข้ามาหลอกก็ได้ อยู่ไม่ติดกับที่หรือเปล่าคะ ส่วนใหญ่มักจะชอบเดินทางในเรื่องการงาน ชอบไปวัด ชอบเข้าศาสนา ชอบศึกษาในเรื่องการเรียนต่อหรือรวมไปถึงการไปต่างประเทศหรือการมีแผนจะเรียนต่อที่ต่างประเทศก็ได้นะ กำลังวางแผนจะเทคคอร์สอะไรหรือเปล่า แล้วก็ข้อดีของคนที่เลือกกองที่ 1 ในช่วงนี้เลยอ่ะเป็นคนที่เวลาใครมีปัญหามักจะเข้าหาคนที่เลือกกองที่ 1 และกองที่ 1 ก็จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้ดี แต่เป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เมถุน เหมือนเป็นคนมี 2 บุคลิกปะ พิจิก พฤหัสค่ะ ธนู แล้วก็ลัคนาราศีกุมนะคะ อุปสรรคปัญหาความรักอะไรที่กองที่ 1 มักจะเจอ เด็กถือถ้วย 10 ไม้ โอ้ย 10 เหรียญ The Fool 10 ดาบ ไพ่อะปกติเราไม่เอาไพ่ร่วงใช่ปะไพ่ร่วงมันคือจัดติดนั่นมันหมายความว่าจริงๆแล้วคนที่เลือกกองที่ 1อะทำงานเยอะมากยุ่งมากจนไม่มีเวลาให้ใครด้วยรวมถึงตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ช่างเลือกมากๆถ้าไม่ใช่สเปคหรือไม่ใช่ในสิ่งที่ต้องการไม่ใช่คนที่เลือกไม่ใช่คนที่ คือมันมี checklist อะถ้าแบบไม่ใช่สักหนึ่งอย่างคนที่เลือกกองที่ 1จะไม่ใช่ประเภทที่แบบ โอเคเดี๋ยวให้โอกาสเขาก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดูเรื่องอื่นเขาคงจะดีมั้งกองที่ 1จะเป็นประเภทที่แบบ โอ๊ยถ้าแค่หนึ่งอย่างมันยังไม่ใช่เลยงั้นทั้งหมดมันก็คงไม่ใช่อ่ะคือปิดกำแพงใส่เลยปิดประตูใส่เลย ไม่เอาไพ่ร่วงแต่อ่านให้ฟัง เป็นคนที่จุกจิกอะในเรื่องการมีความรักอะในเรื่องการเลือกคนรักใครที่จะเข้ามาเป็นคนรักอะ7เหรียญก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองอยู่ดีแต่ดันเป็นคนที่มีเสน่ห์มากใต้สำรับเป็น3เหรียญ เดี๋ยวขอเช็คหน่อยว่าถ้าอย่างนั้นมันจะดีขึ้นหรือสามารถแก้ไขได้ด้วยยังไงเอ่ย โอเค ให้ผู้คุ้มครอง มรดกตกทอด รง สิ่งบริสุทธิ์จริงๆแล้วกองที่ 1อ่ะไม่ได้แย่เลยนะในเรื่องความรักอ่ะ ชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าคะ อันดับแรกนะที่อันนี้เป็นวิธีแก้ก่อนละกันเพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะคล้องกันมากๆในทุกๆใบอ่ะ เราอ่ะไม่รู้ว่าคนที่เลือกกองที่ 1ลองสังเกตผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ที่เป็นเพศเดียวกันกับเราในตระกูลว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็โสดใช่ไหมหรือเขาก็มีปัญหามีวิบากกรรมในเรื่องความรักหรือเปล่า ถ้ามีมันจะมีเป็นต่อๆกันมาเลยอะค่ะทีเนี้ย สิ่งที่อยากให้ทำเลยก็คือ เคยได้ยินคำว่า คือเราอะก็ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องนี้ แต่หน้าไพ่มันออกมาในเรื่องนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่า นิยามหรือสิ่งที่จะพูดต่อไปเนี่ยมันชัดเจนแล้วก็เห็นภาพได้มากที่สุดคือ เคยได้ยินคำว่า คนเนี้ยเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวรักมากเลย หวงมากเลย เลยไม่ปล่อยให้ไปมีแฟนหรือเลยไม่ปล่อยให้ไปเจอคนดีๆสักที นึกออกไหม คือหน้าไพ่นะวันนี้มันเป็นแบบนั้นจริงๆ คุณกองที่หนึ่งดูเหมือนจะเขาเรียกว่า เข้าสังคมเป็นโหดูแก่นดูเฟี้ยวดูใครจะมาทำอะไรกองที่หนึ่งได้ แต่จริงๆแล้วคนกองที่หนึ่งเนี่ยสู้คนไม่ไหวตามคนไม่ทันด้วยในเรื่องความรัก เธอรักคนง่าย ใครมาทำดีด้วยใครมาอยู่ใกล้ด้วยเธออยากแต่งงานกับเขาหมดเลยเธออยาก มีใจให้เขาหมดเลย แล้วเธอก็เบื่อคนง่าย อันเนี้ยคืออุปสรรคในเรื่องความรักของคนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ เจอใครถูกใจอยากพาเข้าบ้านอยากคุยอยากอยู่ด้วยในระยะยาวๆ แต่ถ้าคุยเรารู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่าไม่โอเค เธอก็จะไป เธอก็จะหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะเธอเหมือนคนที่ปลงแล้วกับเรื่องความรัก เธอเหมือนคนที่แบบ ก็ไม่เห็นมีความรักก็ไม่เป็นไร ฉันก็อยู่ของฉันได้ไปเรื่อยๆ ฉันกำแพงสูง ฉันรู้เลยว่า ฉันโดนทำร้ายมาเยอะ ฉันเสียใจมาเยอะมากๆ มีเสน่ห์เหรอ เราบอกว่าคนกองที่หนึ่งมีเสน่ห์มากเลย กองที่หนึ่งก็จะบอกมีเสน่ห์แล้วยังไงอะ คนที่เข้ามาไม่มีใครจริงใจเลย คนที่เข้ามาสร้างแต่แบบบาดแผล สร้างแต่ความแบบ toxic ทิ้งไว้ให้ และทำให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งมีกำแพงที่สูงมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งมีคู่ มีโอกาสได้สร้างครอบครัวแน่นอน แต่เธอไม่มั่นใจในสิ่งที่เราพูด จะมีเข้ามาในวันที่ถ้าไม่เป็นวันที่คนที่หนึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ก็จะเป็นเขาคู่กรณีของเราค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในสายงาน หรือว่ามีชื่อเสียงในสิ่งที่เขาทำก็ได้ รวมไปถึงการที่เมื่อไหร่ที่ ทุกอย่างในชีวิตมันดีขึ้นมันจะเจอ เราอะลองหาวิธีแก้ในเรื่องของ เนี่ยที่บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่ แล้วก็ บางคนมันเป็นในเรื่องของมรดก มรดกความโสด ลองหาวิธีแก้ในเรื่อง2อย่างนี้ดูนะ น่าจะดีขึ้น โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่2ไพ่ใบนี้มีคนเกิดวันอังคาร มีคนเกิดวันจันทร์ได้นะคะ ในที่นี้มีใครใจร้อนหรือเปล่า แล้วก็ ส่วนใหญ่อะที่ความรักไม่สมหวังหรือที่มันมีปัญหา มันเป็นเรื่องของอารมณ์ของตัวคนที่เลือกกองที่ 2 มันเป็นเรื่องความเป็นตัวของตัวเราเอง ความที่เราแบบรู้สึกว่าคนที่เข้ามาไม่มีใครใช่เลย แล้วฉันก็ไม่อยากปรับตัวเข้าหาใคร แล้วเขาก็เข้ากับฉันไม่ได้ อยู่ในชีวิตฉันไม่ได้ มันไปด้วยกันได้ยากมากๆเลย แล้ว มันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจ มันเป็นบางคู่บางคนนะ มันจะเป็นเรื่องของชู้สาว หรือมันเป็นเรื่องของความฉาบฉวย มาไวไปไว หรือว่าแค่ยังไม่ทันได้เริ่ม ยังไม่ทันได้ทำความรู้จักกันดีเลย ทุกอย่างมันก็แบบจะต้องจบแล้ว เพียงเพราะว่ากองที่ 2รู้สึกว่าไม่ถูกใจอะเธอเป็นคนที่มี บรรทัดฐานชีวิตที่ชัดเจนมาก แล้วก็ไม่ยอมอ่อนข้อ ไม่ยอมลดลาวาศอกให้ใคร รวมไปถึงความดุในตัวที่มีมากๆด้วยก็ได้ เดี๋ยวขอเช็ค ความเป็นคนที่เลือกกองที่ 2หน่อยละกันเนาะ เราไม่รู้ว่าคนที่เลือกกองที่ 2ที่มาดูไพ่ใบเนี้ยหนึ่งเลยคือ ถ้าไม่ทำงานหนักมากก็จะเพิ่งมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหา มีปัญหาในเรื่องความรักมานั่นแหละ เกี่ยวข้องกับการแยกกันกระทันหันเลิกกันกระทันหันอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่าอ่ะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่ 2หน่อยนะคะ8เหรียญ10เหรียญ เด็กถือถ้วย High Priestess Strength ลัคนาราศีสิงห์มีนกรกฎได้ แล้วก็ใต้สำรับเป็น Devil มังกรได้ธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก เลข8ในวันเกิดได้ แล้วก็ LGBT ได้ค่ะ กองที่ 2โดดเด่นมากในเรื่องรักสามเศร้าในเรื่องรักกับคนมีเจ้าของแล้ว หรือมีเจ้าของ มีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่มันโดดเด่นในเรื่องมือที่3ถ้าไม่ใช่เรื่องพวกนี้เลยก็จะโดดเด่นในเรื่องความสัมพันธ์ที่ ถูกใจกันมากๆอยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขต่อไปด้วยกันในระยะยาวไม่ได้เพราะว่ามีความต่างมากๆในไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิตวิถีชีวิตหรือมีความต่างมันคือต่างแบบเส้นขนานที่มาถูกใจกันมากกว่าณวันนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่2โฟกัสในเรื่องการเงินโฟกัสที่ความสัมพันธ์ที่สม่ำเสมออะไรก็ตามที่มันเป็น routine เราจะรู้สึกว่าเราเห็นภาพการสร้างครอบครัวเราเห็นภาพการไปต่อเราเห็นอนาคตกับคนคนนั้นแล้วก็ คนที่เลือกกองที่2เนี่ยโดดเด่นในเรื่องครอบครัว หรือถ้าครอบครัวไม่ดีก็ความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบคนในสังคมค่อนข้างที่จะดี โดดเด่นในเรื่องการเงินแล้วก็มรดกด้วยนะ คนที่เลือกกองที่2เนี่ยรักคนง่ายหรือเปล่าเจอใครอยู่ใกล้ใครได้ใช้เวลากับใครก็มักจะให้ใจกับคนคนนั้น แต่ตัวเราเองมันดันเป็นคนดูยาก ดูยากในที่นี้หมายความว่า ไม่เผยความรู้สึกไม่แสดงออกในเรื่องความรู้สึกมันเลยไปต่อยากในทุกๆความสัมพันธ์ เรามักจะชอบควบคุมความสัมพันธ์หรือบางคู่บางคนอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบควบคุมค่ะ แต่ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตเขามักจะยอมเราทุกๆเรื่อง แล้วก็ มักจะเจอกับความสัมพันธ์ในเชิง Friend with Benefit ลุ่มหลงกันทางภายนอกรูปร่างหน้าตาฐานะหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ความรักแต่ว่ามันเป็นความลุ่มหลง แล้วก็ถอนตัวยาก ประมาณนี้เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่2หน่อยนะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดกุม ลัคนาราศีกุม ธนู กรกฎ พิจิก เป็นพวกไม่แสดงออกในเรื่องความรู้สึกแล้วก็ คิดว่ารักคนง่ายอ่ะแล้วก็รักเปลี่ยนใจไปเรื่อยได้แต่ก็ฝังใจกับทุกคนมีความเป็นตัวเองสูง อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยว่าอุปสรรคในเรื่องความรักที่เรามักจะเจอคือแบบไหน แปดไม้ The Star เป็น The Star ที่ค่อนข้างที่จะแซ่บฉะนั้น คนที่เลือกกองที่2จะมีพลังงานของความเป็นราศีกุมในตัวสูงมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้นะดาวจันทร์ดาวศุกร์เนี่ยไปดูในโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะแต่ว่าโหราศาสตร์ตะวันตกอ่ะมันจะนับวันที่เกิดหรือชาร์ต วันเกิดอ่ะไม่ตรงกับที่เราใช้ของไทย ฉะนั้นบางคนก็จะคลาดเคลื่อนนิดนึงแต่ว่าถามว่างั้นควรดูแบบไหนในเรื่องนี้ ในความคิดเห็นของเราเรารู้สึกว่าหมอดูคนไหนกำหนดแบบไทยให้ดูวันเดือนปีเกิดแบบไทยหมอดูคนไหนกำหนดแบบสากลให้ดูวันเดือนปีเกิดแบบสากลนะมันดูได้ตามที่คนทำนายเขากำหนด10ไม้ค่ะ คิงดาบ ได้สำรับเป็น9ไม้ โอเค อ่ะ สามารถแก้ไขหรือมันจะดีขึ้นได้ไหม กับอุปสรรคที่ชอบเจอเนี่ย ไพ่รวย ก็มีสิทธิ์ เพราะว่าทำงานหนักจนแทบจะไม่ว่างเลย เหนื่อยมากๆ เรื่องการงานกองที่2 หายใจเข้าก็งาน หายใจออกก็งาน ความพยายามเป็นผล ความสุข ธาตุน้ำสมบูรณ์ ชื่อเสียงโด่งดัง โอเค กองที่2เนี่ย <laughs> ไม่รู้จะเริ่มอ่านจากตรงไหนก่อนเลย อย่างที่บอกว่าเป็นคนที่มีพลังงานธาตุ ราศีกุมสูงมาก แล้วก็ธาตุน้ำสูงมากเช่นเดียวกัน รวมไปทั้งการบ้างาน แล้วก็การทำแต่งาน อันดับแรกคนที่เลือกกองที่2 อุปสรรคปัญหาอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ที่พื้นดวงหรือว่าไม่ได้อยู่ที่อะไรเลย บางคนพื้นดวงเรื่องความรักดีมากๆ แต่ว่าตัวเราเองอ่ะมันไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครหรือเปล่า เปิดมองหารู้ แต่ในแง่การกระทำจริงๆแล้วอ่ะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราไม่เคยเข้ามาถึงคำ ที่เข้าใกล้คำว่าแฟนได้เลย เราจะมีจุดยืนที่แบบ อย่าเพิ่งเข้าใกล้ เข้าใกล้ได้เท่านี้ เหมือนเราเหนื่อยมากๆกับเรื่องความรักหรือเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างจนไม่พร้อมไม่มีเวลาที่จะ รับความรักเข้ามา เมื่อไหร่ที่มีความสัมพันธ์เข้ามาแล้วเราก็เชื่อว่าคนที่เลือกกองที่2มักจะมีคนเข้ามาในชีวิตเรื่อยๆในแง่ความรักในแง่ความสัมพันธ์ไม่ว่างไม่โสด ถ้าโสดแสดงว่าเธอเลือกที่จะไม่คุยกับใครเอง เมื่อไหร่ที่เธอรู้สึกว่าโอ๊ยช่วงนี้เหงาเกินไปอยากมีคนคุยมีเข้ามาตลอด ปัญหาเลยก็คือการที่คุยกันไปแบบไม่มีเป้าหมาย คุยกันไปเรื่อยๆ เหมือนพอเกือบจะดีละ พอเกือบจะได้คบกันละ คนที่เลือกกองที่2ก็ได้แบบ โอ๊ยช่วงนี้ฉันไม่อยากตอบเขาเลย ฉันไม่อยากตอบใครเลย ฉันเบื่อแล้ว ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันมีความสุขกับการอยู่คนเดียว หรือฉันอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันดูเป็นความสัมพันธ์ที่ พักผ่อนอยู่ด้วยกันนั่งอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องพยายามคุยหรือไม่ต้องพยายามอะไรอยากได้ความสัมพันธ์ที่มีความสุข ต้องการคนที่ทำงานเก่งมากๆเข้าสังคมเก่งแล้วก็เข้าใจฉันในเรื่องการงาน เพราะตัวฉันเองมักจะมีหน้าที่ให้รับผิดชอบเยอะมากไม่ว่างในการพัฒนาความสัมพันธ์กับใคร แล้วประเด็นเลยก็คือ โอ๊ยอยากได้คนที่เข้าใจในเรื่องการงาน ปล่อยให้ฉันไปทำงานแล้วกลับมาเป็นฟีลแบบว่าฉันตอบเมื่อไหร่เธอจะต้อง standby ตอบฉันหรือคุยกับฉันหรือมาในชีวิตฉันตลอดเวลา อุปสรรคปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเรามักจะเจอคนที่ไม่ตรงสเปคหรือไม่ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการ เรามักจะเจอผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ ที่ไม่ใช่สเปคที่ไม่ใช่แบบแผนที่เราวางไว้ แล้วก็เป็นประเภทที่ หัวแข็ง ชอบควบคุม ขี้หึง ซึ่งกองที่ 2 ไม่ชอบคนขี้หึงเลย เพราะต้องการเป็นตัวเองสูง เน็ตไอดอลเหรอ หมายความว่า น่าจะชอบเจอคนที่แบบ ให้ความสำคัญกับสังคม วงสังคมมากกว่าความสัมพันธ์ เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่ถูกจริตกับสิ่งนี้ มันจะดีขึ้นนะคะ มันไม่ได้มีเรื่องอะไรให้แก้ไข อาจจะต้องปรับเรื่องการงานหน่อยก็ได้ เพราะรู้สึกว่า เหนื่อยจังเลยเรื่องการงาน เพลาๆเรื่องการงานลง แล้วก็ความสัมพันธ์เมื่อไหร่ถ้ามีอย่าทำให้มันรู้สึกว่าเป็นการแข่งขัน อย่าทำให้คนที่เข้ามารู้สึกว่าจะต้องแข่งขัน จะต้องพยายามในความรักกับใคร ทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ใช่การแข่งขัน แล้วสิ่งที่เราคาดหวังสิ่งที่เราต้องการมันจะได้รับสิ่งสิ่งนั้น ความสุขกำลังจะเข้ามาทุกอย่างมันจะโฟลว์ขึ้น ตามที่พูดไปเลย โอเคเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ แถมอีกนิดนึงแล้วกันเรารู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่ 2 มีโอกาสมีงานมงคล หรือเจอใครสักคนจากงานมงคลนะคะ แต่ว่าจะต้องปรับในสิ่งที่พูดไปเนาะ ลดความเป็นตัวเองลงนิดนึงก็ได้ หรือลดเรื่องการทำงานแล้วมาสานสัมพันธ์นิดนึงก็ได้ ถ้าอยากมีความสุขกับเรื่องความรัก โอเคค่ะ อันนี้จบจริงๆ และใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนาะ คนที่เลือกกองที่ 3 ไพ่ใบนี้นะคะ โดดเด่นในคนเกิดวันพุธวันศุกร์ได้ สาเหตุที่ยังมีปัญหาหรือ ไม่ค่อยดีในเรื่องความรัก เพราะมันยังไม่ใช่เวลา บางคู่บางคนอาจจะถูกที่แต่ผิดเวลาหรือผิดความ มันใช่แต่มันไม่ถูกในบางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันลองดูนะ <laughs> ขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่ 3 หน่อยนะคะ หรือจริงๆเราเหมาะกับการอยู่คนเดียว จะ High Priestess หรือจริงๆเราควรบวช หรือจริงๆเราควรอยู่คนเดียว 3 เหรียญ 7 เหรียญ The Fool King ถือดาบ มีน กรกฎ ธนู เมถุน ตุล กุม พฤษภ กัน มังกร เลข 7 ในวันเกิด ลัคนาราศีเมษได้นะคะ The Emperor สำหรับคนที่เลือกกองที่3อ่ะ หนึ่งเลยถ้าไม่มักจะเจอความรักที่มันเป็นความลับก็จะต้องเจอคนที่มีเจ้าของแอปเป็นเหมือนไม่มีใครเข้ามาในชีวิตแล้วก็สร้างปัญหาให้กับเราเลยทำให้เรารู้สึกปลงมันเลยมีคำพูดมาตั้งแต่แรกว่าหรือเราเหมาะกับการบวชหรือเราไม่เหมาะกับการมีใครหรือเราเหมาะกับการอยู่คนเดียวมันเหนื่อยมากๆกับคนพวกนี้ฉะนั้นซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ของตัวเองนะคะอย่ามาสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น มีเสน่ห์มากๆจริงๆกองที่3เป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้ความสนใจเยอะ ดูสวยดูโดดเด่นดูหล่อดูมั่นคงมั่งคั่ง แต่อารมณ์มันอ่อนไหวเยอะมากๆ กองที่3เป็นคนที่ดูน่าเข้าหาแต่พัฒนาความสัมพันธ์ยากนะในสายตาคนอื่นแล้วก็แต่ตัวกองที่3เองจริงๆแล้วอ่ะไม่มั่นใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เลย ไม่กล้าที่จะสร้างความสัมพันธ์ไม่มั่นใจเลยไม่คิดเลยว่าเราจะมีคนรักหรือมีอะไรที่มันมั่นคง อ๋อแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่กับใครได้นานมากๆเลยฉะนั้นมันไม่มีความมั่นคงในเรื่องความรัก รวมไปถึงกองที่3เนี่ยเป็นพวกรักอิสระไปเรื่อยๆไม่ชอบการถูกควบคุมไม่ชอบการอยู่ในโอวาทฉะนั้นถ้าใครจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตหรือใครที่จะเข้ามาจีบเข้ามาสานสัมพันธ์จะต้องให้จุดนี้กับคนที่เลือกกองที่3กองที่3นี้เป็นประเภทที่เรียกได้ว่าเอาแต่ใจสุดๆมีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความชัดเจนมีความขี้หึงขี้หวงแต่ไม่อยากพูดหรือแสดงออกในเรื่องความรู้สึก ให้คนที่เข้ามาคุยเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์รับรู้เชื่อไหมกองที่3ถ้ารู้สึกเสียใจหรือรู้สึกเจ็บหรือรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่มีการบอกคนคุยหรือว่าคนที่เราสานสัมพันธ์ด้วยเป็นพวกเก็บอารมณ์อะแต่ถ้าบทจะระเบิดก็ระเบิดเลย เดี๋ยวขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองที่3นะคะ คนเกิดวันเสาร์เหรอ ตุล กัน หัวโบราณ perfectionist ช่างเลือกให้ความเป๊ะความถูกต้อง อังคาร แล้วก็ พฤษภ อุปสรรคปัญหาเรื่องความรักที่เรามักเจอกองที่3มักเจอมีเรื่องอะไรบ้างก็เรื่องคนที่มีครอบครัวแล้วไง ขอดูหน่อยนะคะ The Hermit Nine of Swords เก้าเหรียญ หนึ่งดาบ เก้าไม้ The Moon สามารถแก้ไขหรือถ้าไม่ต้องแก้ไขมันจะดีขึ้นได้ไหม จันทร์เหรอ กองที่ 3 อยากบอกว่า มันจะมีเรื่องความรู้สึกอะที่กองที่ 3 มักจะไม่พูดแล้วก็รอวันระเบิด แล้วพอมันระเบิดมันจะทำให้ทุกความสัมพันธ์พัง แล้วก็อันเนี้ยเป็นจุดที่ต้องแก้ และจุดที่ต้องแก้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือความคิดเยอะคิดมาก เรามักจะคิดเยอะคิดมากอารมณ์อ่อนไหวไม่บอกไม่สานสัมพันธ์หรือไม่ทำอะไรให้เขาปรับปรุง เราไม่ให้โอกาสในการปรับปรุงตัวของเขา แต่เราเลือกที่จะเงียบอดทนและตัดจบแล้วก็ด่าทีเดียวแล้วก็ปิดความสัมพันธ์ออกมาเลย เราดูเป็นคนที่มีพลังงานมีความเป็นตัวเองสูงมากๆ อารมณ์อ่อนไหวมากๆ ชอบแก้ไขปัญหาอยู่คนเดียว ปัญหาของคนที่เลือกกองที่ 3 ที่มัน เป็นปัญหาในเรื่องความรักคือไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก อาจจะแสดงออกในเรื่องความรักแต่ใน part ที่มันไม่ดีอะไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็มักจะเป็นคนตัดสินใจไวอะ รีบร้อนมากในการตัดสินใจในเรื่องความสัมพันธ์หรือในเรื่องการสานสัมพันธ์ แล้วก็รู้สึกว่า เวลามี choice มีตัวเลือกอะน่าจะมีเข้ามาทีละ2คน เวลาไปก็ไปหมดเลย อันนี้ให้ระวังนะคะ คนที่เลือกกองที่ 3 เนี่ยเป็นคนโสดก็จะดูเหมือนไม่โสด หรือถ้ามีแฟนเมื่อไหร่ก็จะดูชอบทำตัวเหมือนคนไม่มีแฟน โลกมันกลับตาลปัตรมาก มักจะเป็นคนพูดจาตรง บางอย่างที่ไม่ควรพูดก็จะพูด หรือบางอย่างที่ควรพูดก็จะเลือกที่จะไม่พูด เนี่ยแหละมันคืออุปสรรคในความรักของคนที่เลือกกองที่ 3 หรือถ้าพูดออกมาก็จะไม่มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดก็เลยทำให้เกิดปัญหา กองที่ 3 เป็นประเภทที่มักจะอดทนต่อให้อยู่กับความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆ ไม่ดีมากๆ ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้ว มันเละไปหมดแล้ว เราไม่สามารถไปต่อด้วยกันได้ แต่กองที่ 3 จะเป็นประเภทที่เลือกที่จะอดทน เลือกที่จะไปต่อเพราะเสียดายวันเวลา เสียดายอะไรเก่าๆที่เคยแบบ ร่วมกันทำมาเสียดายมากๆ ฝืนที่จะไปต่อแต่อารมณ์อ่อนไหวหรือความคิดเยอะคิดมากมันยังอยู่ จะดีขึ้นไหม จะดีขึ้นไหม มันต้องแก้ไขก่อน สิ่งหนึ่งที่กองที่ 3 ควรปรับคือเรื่องคำพูด แล้วก็เรื่องความอดทน อดทนถูกที่จะถูก สิ่งไหนที่ควรพูดออกมาเลย แล้วไม่พูด อันเนี้ยต้องปรับ สิ่งไหนที่ไม่ควรพูดควรคิดก่อนพูดแล้วดันพูด อันนี้ก็ต้องปรับ อารมณ์อ่อนไหว นิสัยที่ชอบแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ช่วยเหลือตัวเอง จัดการด้วยตัวเอง อันนี้ต้องปรับนะคะ ถ้าอยากมีคู่เราควรที่จะแบบ มันควรที่จะร่วมกันแก้ไข เหมือนกองที่ 3 จะเป็นประเภทที่เป็นศูนย์รวมของบ้าน เป็นศูนย์รวมของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเป็นเพศชาย เรามักจะรับมือทุกอย่างคนเดียวหมด ฉะนั้นเวลาเราเหนื่อยหรือเราล้มมันจะล้มหมดทุกอย่าง ไม่งงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความรับผิดชอบในบ้านอยากให้แชร์นะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นอุปสรรคและปัญหาในระยะยาวเนาะของคนที่เลือกกองที่ 3 โอเคค่ะ หวังว่าจะเข้าใจในสิ่งที่พูด ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ